สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องลูกหมูสตูดิโอนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ เ เปลี่ยนรหัส Facebook นะครับ หรือว่าเรา ลืมรหัสเข้า Facebook นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก็ให้เราเข้าไปตรง Facebook ของเราก่อนนะครับ แตะเข้าไปตรง Facebook นะครับ เสร็จแล้ว ให้เรามาแตะตรงขีดสามขีดนะครับ อันนี้เป็นมือถือระบบ iOS นะครับ ก็แตะตรงขีดสามขีดตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปนะครับ แล้วเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาแตะคำว่า การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ แตะตรงนี้เสร็จ แล้วก็แตะการตั้งค่าอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมานะครับ ตรงหัวข้อการรักษาความปลอดภัยนะครับ ก็แตะเข้าไป ใน หัวข้อย่อยอันแรกนี้นะครับ การรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบนะครับ ก็แตะเข้าไปตรงนี้นะครับ จากนั้นจะเห็นว่า มีการเข้า Facebook ของเรานะครับ ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ อันนี้ของผม เข้าจาก มือถือ iPhone ห้า เอส นะครับ เราสามารถดูได้ครับว่าเข้า จากมือถือเครื่องไหนบ้างนะครับ ก็อันนี้เราจะเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ พอดีว่าผม ลืมรหัสผ่านของ Facebook ตัวเองนะครับ ก็เลยนี้จะเข้าไปเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ก็แตะเข้าตรงนี้นะครับ การเข้าสู่ระบบ แตะตรงเปลี่ยนรหัสผ่านตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว ให้เรา แตะตรงคำว่าลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปนะครับ จากนั้น ให้เราเลือกนะครับ ว่าจะให้ส่งรหัสไปทางอีเมล หรือว่า ส่งรหัสไปทาง เอส เอ็ม เอส เบอร์มือถือของเรานะครับ อันนี้ผมจะเลือกให้ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ เสร็จแล้ว ก็แตะคำว่าถัดไปนะครับ แล้วก็รอรหัส สักครู่นะครับ อ่าเมื่อกี้ ตอนแรกผมให้ส่งรหัสมาทาง อ่า เอส เอ็ม เอส นะครับ พอดีมันไม่ขึ้นนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นส่งรหัสมาทาง อ่า อีเมลนะครับ ก็ได้รหัสมาแล้วนะครับ เป็นหมายเลขหกหลักนะครับ ก็ใส่รหัสไปเลยนะครับ หลังจากเราใส่รหัสเสร็จแล้วก็แตะคำว่าถัดไปเลยครับ จากนั้นเราจะป้อนรหัสผ่านใหม่นะครับ จะสร้างรหัสผ่านใหม่ นะครับ ก็แตะ สร้างรหัสผ่านใหม่นะครับ เสร็จแล้วก็แตะคำว่าถัดไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ แตะคำว่าดำเนินการต่อได้เลยนะครับ เพราะมือถือเครื่องนี้เรายังอยู่ในระบบอยู่นะครับ ก็แตะดำเนินการต่อได้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับ แค่นี้ก็ รหัสของเราก็ได้เปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะครับ ก็แตะ ตกลงไปเลยนะครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่ารหัสของเราเป็น รหัสอะไรนะครับ ก็ ง่ายๆประมาณนี้เองนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ